เป็นคนที่มีปัญหาโรคภูมิแพ้หนักมาก เวลาที่เป็นภูมิแพ้น้ำมูกใสจะไหลตลอดเวลา คันตาแทบจะล้วงลูกตาออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นแพ้อากาศ แพ้ฝุ่น แพ้อากาศร้อน แพ้อากาศหนาว หน้าจะบวมมาก ซึ่งตรงนี้ได้มีโอกาสไปดูคลิปวิดีโอของพี่หมอซีในเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยวิตามิน ดี สาม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
คนในเมืองเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีวิตามิน ดี สาม ที่ต่ำ วิตามิน ดี สาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างจากแสงแดด ขาดวิตามิน ดี สาม เพราะว่าเราหลบแดด เราทาครีมกันแดด วิตามิน ดี สาม สำคัญมากในทุกๆระบบ การขาดวิตามิน ดี สาม จะทำให้เรามีโอกาสที่จะอ้วน น้ำหนักตัวเกิน คนไข้ที่ได้รับวิตามิน ดี สาม สามารถที่จะควบคุมน้ำหนัก ควบคุมรูปร่างได้ดีกว่า เรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน มีงานวิจัยที่พบว่าคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีระดับวิตามิน ดี สาม ที่สูงพอเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงที่จะอาการหนักลงได้ถึง สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ วิตามิน ดี สาม ช่วยลดการเกิดและความรุนแรงของไข้หวัดใหญ่ โรคหลายชนิดสัมพันธ์กับการขาดวิตามิน ดี สาม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งรังไข่ มะเร็งผิวหนัง โรคภูมิแพ้ โรคความดันสูง โรค เอส แอล อี โรคซึมเศร้า เช็คระดับวิตามินดี หรือเสริมวิตามิน ดี สาม โดส หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน International Unit เพิ่มระดับวิตามินดีในร่างกายให้สูงพอนะครับ
ทาน Purple Cap ไปหนึ่งเดือน ชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่เลยค่ะ ไม่มีอาการน้ำมูกใสไหล แล้วไม่มีอาการหน้าบวมเลยค่ะ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติมากเลยค่ะ
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments.
หากใครคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ทักเข้ามาคุยกันได้ค่ะ
I believe I can fly.